อืม เป็นคนดีเด้อจ้ะเด้ออืม เป็นคนดีของสังคมเด้ออืมสุขุสุคน นโยบายขอสอนเด้อจ้ะเด้อ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะอืม คันเฮาเฮาอยากมีความสุขเฮาก็เป็นคนดีเด้อจ้ะเด้อฮักกันอืม ฮักกันคือว่า อืมแซ่บ บ่ได้ย่อถ้วยซะบ่มื้อนี้น้ำมันย่อยอืม สิบนิ้วเลยพี่น้องมาเพิ่ง เขาเป็นคนดีนะ ญาติพี่น้องพ่อแม่เฮาก็มีความสุขเด้อืมคันเฮาเป็นคนบ่ดีพ่อแม่เฮาบ่มีความสุขญาติพี่น้องก็บ่มีความสุขเพราะหยังวะเพราะว่าเพิ่นคิดนำเฮาอืม เพิ่นคิดนำเฮาบัดนี้เฮาสิบาปเด้บัดนี้อืม บาป บ่บ่ได้แต่บาปชาติใดบาปชาตินี้ล่ะจ้าบาปก็คือเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขนี่บาปบาปเหลือหลายอืม ไปไสก็บ่มีความสุขอืมคันคนบ่ดีว่าซั่น อืมอย่าใส่เฮ็ดบาป เป็นคนดีเด้อ พู้นแล้ว ธรรมะอืมธรรมะมามื้อนี้อิหยังเขาสิงมันวันพระบ่ จำเป็นวันพระนะ อืม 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 แซ่บน้ำมันอยากนัวอืม น้ำซอสเอาน้ำแซลมอนมาจากอืม นัว สุดยอด อืม อืม ขอลืม เดี๋ยวค่อยมาแป๊บหนึ่ง ลืมขอลืม ขอล้างมือกันเดี๋ยวเขา หมอก็คิดได้ เขาก็คิดได้พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง อันมีน้องแฟนคลับ น้องแฟนคลับอัน บอกว่ายายยายอันเจ้าอันเฮ็ดแกงเขียวหวานเอิ้นข่อยกินข้าวนำเด้อซั่นลืมลืมบ่ได้เอิ้นลาว อย่าด่าข่อยเด้ออันนี้กินพอสิหมดแล้วหมอก็คิดได้อัน น้องน้องกนกพรเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่มันกนกพรบ่ กอไก่ชอช้างพอพานออ่างแม่นบ่ ข่อยตกภาษาไทยพี่น้องตกหมดอืมจักหน่อยก็สิตกเก้าอี้แล้ว อืมน้องกนกพรแม่จ้ะอัน อิหยังก็สกุลแก้วหงส์แม่จ้ะอืมนี่มาให้มากินกะบะน้ำข่อยอยากข่อยกินไก่หมดแล้วอือหือ อืม นะทุกคู่ทุกคน อืม อืม อย่าด่าข่อยเด้อ ลืมอืม มากินน้ำข่อยมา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  อืม ข่อยเป็นคนขี้ลืมดีพี่น้องอืม อืม มือกับพับมือ กินขี้มือเจ้าของกับของน่ะอืม นกห้อง คือมาหมดแล้วฝนสิตกมันตกละหยุดไปหั่น ตกอีกตกเบิดมื้อ เมื่อคืนก็ตกหมดคืน มาแล้วเห็นบ่ เมื่อคืนเพิ่นว่าบักเห็บลงหั่น มันลุกมาเบิ่งนอนหลับ ได้ยินบ่ฝนตก ลมแห้งพอ ไปข้างตียกแยกยกอืม ยกแรก อืม ดูนะ เอาสอนมาอย่าง โอ้แซ่บ แซ่บไปหน่อย บ่สน สนสนแซ่บแซ่บแซ่บ ไปทางบ้านกัน เนาะ บ่ยากเนาะง่าย ง่ายคัก กินนมได้บัด เลิศสแมนแตน เลิศสแมนแตน สุดยอดพี่น้อง กระบะข่อย กระบะไซมอน เฮ็ดเองแซ่บเองกินเองสุดยอดเลย เอิ้นผู้ใดก็บ่กินน้ำ พวกเจ้าก็ยิงยิงค่ะ เสียงข่อยอื่นนมไหม ไม่ใช่ไปนำไปนั่น เป็นอันที่ข่อยปั้นพวกเจ้าเบิ่งหรอสุดยอดเลย บ่ต้องไปใช้น้ำเชื่อม บ่ใส่น้ำเชื่อมกับหวานเพราะว่านมมันจะเป็น มันๆเนาะจ้ะนมมันสิออกมันๆนมนี่บ่หวานบ่บ่หวานบ่จืดมันสิมัน มันไอติมมันสิหวานกล้วยก็สิหวานแม่นบ่โอ้ยหวานบ่ต้องไปใส่น้ำเชื่อมอยู่อยู่แถวเมืองไทยที่ข่อยไปสั่งกินตามร้านอาหารหรือตามโรงแรมเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิใส่น้ำเชื่อมให้เฮาเด่นบ่ใส่น้ำแข็งบ่ใส่น้ำแข็งเต็มเหมือนที่ปั่นบ่ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมแม่นบ่จ้ะแล้วก็ใส่กล้วยแม่นบ่เท่านั้นล่ะจ้าแม่นบ่อืม คันเพิ่นสิมาใส่แบบเฮาสิเพิ่นก็สิเจ๊งเนาะเพิ่นก็สิขายบ่ค่อยได้บ่ล่ะ แบบว่าของมันแพงเนาะของค้าขายก็ว่ากันบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคันเฮาอยากกินแบบว่าสะใจแบบนี้เฮาเฮ็ดกินเองไปซื้อไอติมมาคือข่อยนี่อืมซื้อไอติมมาคือข่อยซื้อกล้วยมานี่ คันมีแนวปั่นที่เป็นโถคันบ่มีแบบข่อยเอาแนวที่เป็นโถใส่ เปิดกดใส่โอ้สุดยอดพี่น้องเฮ็ดคือข่อยเลยเอานมมานี่อืมนมจืดนมจืดก็ได้หรือนม นมอีหยังก็ได้แต่ว่าบ่แม่นนมเปรี้ยวเนาะคันพวกเจ้าอยากใส่นมเปรี้ยวก็แล้วแต่เธอเนาะบ่ว่ากัน ใส่ช็อกโกแลตก็ได้พี่น้องอืม ช็อกโกแลต อืมสุดยอดเลย ส้มจุให้พวกเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคนอันนี้ก่อน โอ้ยมันเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ได้หลานลุกขึ้นมาก็ได้กินแล้วเดี๋ยวไฟติดแล้วเห็นปะพ่อใหญ่เปลี่ยนไฟให้ไม่มีสองอันหนึ่งอันอยู่หมู่นี่สองอันอยู่หมู่นี่พ่อใหญ่เปลี่ยนให้เมื่อวานนี่ อืม สุดยอดพ่อใหญ่สุดยอดเลย อืมเฮ็ดเป็นเมิดพ่อใหญ่นั่นเฮ็ดหลายโอเคพอกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุขคนลำลำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ้าเด้อหวัดดีจ้า